เอวพี่ติดไฟ เธอสวยอ่ะมึงเห็นกับตาอยากชวนไปดีดาดาดาก็กลัวน้องติดใจ ไม่แค่เธอไม่สนไม่เป็นไรอยากบอกว่าไม่รวยเท่าไรแต่เอวพี่ติดไฟ ผมแค่เธอเพชรมีดีเขียนว่าบารมี
นะครับกำลังให้นักศึกษาขุดหน่อกล้วยอยู่นะครับเพื่อที่จะย้าย ไปปลูกระหว่างต้นอะโวคาโดนะครับเนื่องจาก ที่เราปลูกไว้ ค่อนข้างจะติดกันแล้ว โอเคครับ สวัสดีครับ เย็นวันนี้นะครับ นักศึกษาฝึกงานแล้วก็ นักศึกษาสาขาสัตวศาสตร์นะครับปวส1คนหนึ่งนะครับปวส2คนหนึ่ง ได้มาทำค้าน แตงกวานะครับเอาเชือกมามัดให้เลยคือขึ้นไปตามเชือกนะครับ เนื่องจาก ไม้ที่เรามา ปักไว้นะครับไม่ยาวนะครับ สองพี่น้องนะครับ พี่เป้กับพี่เคนะครับ
KPKL
อันนี้ก็หลังจากที่อยู่ในทันโลกไม่ใช่ทันธรรม เป็นระยะเวลากี่ปีนะเค ฮะ6 ปีนะครับ ได้สืบออกมาศึกษา วิชาการใช้ชีวิต ทันโลกแล้วนะครับ หาปลานี่มือวางอันดับหนึ่งของวิทยาลัยเกษตรลำพูนนะครับ นี่ <laughs>
บินเกือบหมดแล้ว
ดูในโต๊ะที่เป็นกระลำนะก็ไม่ต้องถองดีนะ
มวนนี่ก็
ก็กำลังขึ้นค้านแตงกวาอยู่นะครับ ระหว่างทางเดินนะครับสูงทางเดินนะครับนะ โอเคนะครับบรรยากาศยามเย็นนะครับ สองคนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับ โอ้ไอเคครับโอ้ ทำไมกอนนี่มันติดกันจังเนาะ
ครูต้องลงแล้วค่ะรอบนี้
ได้
ให้ลองสุดในห้องครับครู
นั่น
ไงอะ ลงมาที่นี่ จะได้ใส่กางเกงมา
ฮะ นิชารี
เวน
หมดเหรอ สวัสดีครับ อันนี้ก็ เป็นการลงงานภาคปฏิบัติ ของนักศึกษาปวช2สาขาวิชาสัตวศาสตร์นะครับนคร ถอนหญ้านะครับ แปลงผักที่ปลูกไว้นะครับ
ถ้าครูไม่บอกว่าถังยาเขาก็รู้ครับ
อ๋อ <laughs> อ๋อเขาก็รู้ใช่ไหมโอเค บอกไว้เผื่อเขาไม่รู้ไง
อ๋อโอเคครับ
วัดเฉลิม อันนี้วันเฉลิมนะครับอันนี้สันติก สันติก อันนี้แปลงพืชสมุนไพรนะครับมีทั้งฟ้าทะลายโจร ข่า ขมิ้น นี่ชื่อมะนาวอันนั้นอะไรมะม่วง ใช่ไหม
ชื่อปลายค่ะ
ปลายเนาะปวช2สาขาสัตวศาสตร์นะครับ
โบ จีแกจะไม่บาแล่
อันนั้นกำลังหา ลูกมะม่วงอยู่นะครับ พรวนดีด้วยนะถอนหญ้าเสร็จพรวนมันด้วย เดี๋ยวครูจะไปเอาปุ๋ยก่อนนะ
คุยกันถ่ายไม่สีเหรอ
อำนวยนะครับอันนี้อำนวยสันติบูลณัฐวุฒิ นิกบูลเลอร์นะครับวันนี้ ไอหมีไม่ตามมาแล้วเนาะ
พาลิแม่ชาแน่
มีเพื่อนแล้วเหรอเมื่อวานตอนเยครูเห็นมาที่บ้านครูน่ะ เดี๋ยวนี้มาไปทุกที่เนาะ
เขาชนินบอกว่าเมื่อยมือ
เหรอไม่มือตายละ โอ้ยเด็กเกษตรเขาไม่ใช้ร่มแล้ว มันต้องลุยอ่ะ
เดี๋ยวว่า
เลยมัวไปได้แล้วนะ
วันหลังค่ะ
โอเค หญ้าที่ถอนไว้เนี่ยเอามากอใต้ ต้นกล้วยเลยนะ โอเคครับบรรยากาศภายในสวนเกษตรปราณีนะครับ ส่วนคนนี้ก็เวชพิสิกนะครับเป็นเด็กวัดนะครับ ซีเอกของตู้เด็กครับ ขยันขันแข็งนะครับ เวชพิสิกอยู่ที่หน้าวิไลครับวัด ชื่อวัดอะไรนะวัดตู้เด็ก ไม่มีชื่อเนาะ วัดจอมทองเหรอ โอเคนะครับตอนนี้นักศึกษาก็ กำลังถางหญ้านะครับแปลง ที่ปลูกกะหล่ำปลีอยู่นะครับ แล้วก็ ที่ปลูกข้าวโพดหวานนะครับ ก็แดดค่อนข้างที่จะร้อนทีเดียวเลยนะครับ ก็เนื่องจากเราปลูกแบบอินทรีย์นะครับก็จะมีหนอนและแมลงมากินอยู่ มากนะครับ ก็จะลองดูว่าจะได้ผลผลิตไหมครับ เอา ไปไหน
ให้ผมไปถือร่มให้เบิร์ครับ
ไปเลยโอ้ยครู โอเคนะครับตอนนี้แดดร้อนอยู่นะครับให้เด็กมา หลบแดดก่อนนะครับ ในสารติกวันเฉลิม อันนั้นชื่ออะไรวะอันนี้ ไอ้บูนี่ชื่ออะไรวะชินวัตรโอ้ บุญเลิก เอา โอเคแบกดีๆนะช่วยกันช่วยกัน ถ้าคนเดียวไม่ไหวก็สองคนเลย เดี๋ยวเราจะทำสะพาน ข้ามลำห้วยนะครับ ยกไปเลยนะไม่ต้องแบกก็ได้ยกมือเพื่อนนะ ส่วนคนที่ว่าสารติบูเอาย้ายเนี่ย ไอ โครงเหล็กนั่นน่ะมาไว้นี่ นะคุณเลิก อีกท่อนึงช่วยหน้าคอนหน่อย อำนวยช่วยหน้าคอนหน่อย ไว้ทางนี้ โอเค นะ ช่วยกัน เอาแล้วเนี่ยบุลเลอร์คนที่เหลือเนี่ยไม้พวกเนี้ยโขมไปโน่นเลยเนี่ยไม้พวกเนี้ยที่มีเนี่ย ไม้เล็กๆไม้ใหญ่เนี่ยพวกเนี้ยโขมไปโน่นเลย
ออก
เอ้ย
อย่าเพิ่งถ่ายได้ไหม
ได้ครูไม่ถ่ายครูไม่ถ่าย โอเค เราที่ครูตั้งใจให้ตัดแดดวันนี้ก็คือเพื่อรักวิตามินซีนะ โอเคนะครับ เดี๋ยว เราจะมาทำสะพานตัวนี้อีกแห่งหนึ่งนะครับ ดูว่าไม้จะยาวหรือเปล่า โอเค
ครับผมแนะนำต้นมะละกอสายพันธุ์ใหม่
ไหน
นี่ครับต้นมะละกอสายพันธุ์ใหม่ครับ
ใบใหญ่ ใช่ไหมครับผม
แล้วก็สาวน้องก็ขยับมาหน่อย ขยับมาอีกนิด เอาหัวขยับมาอีกนิด นั่นแหละ เดี๋ยวก่อนละ ทำระดับให้เท่ากับเพื่อนอ่ะ ไม่ต้องลงมากนะ โอเคลองดูละลองวัดดูละ นะเท่าไหม เท่าหรือยังยังไม่เท่ากันน่ะ น่าจะสูงกว่าเพื่อนอยู่นะ เดี๋ยวเนี่ยมาไม้ที่อยู่เนี่ยปลายสะพานนี่อีกอันที่ไปแผ่นอ่ะยกมาหมดเลย นะประมาณนั้น มากก็ได้ไหม เนี่ยโอ้ไป ช่วยกระถอนหญ้าให้เสร็จก่อน มันยังไม่เสร็จ ทำไมครูรู้สึกว่าหนาวๆวะ โอเคนะครับนี่สาวสัตวศักดิ์นะครับผมมวช.2แต่หน้าเริ่มจะไปไกลแล้ว อันนี้สุภกร เอาไปให้หมดเลยนะ แป๊บหนึ่งนะอย่าทำถ้าอะไรทำไปสอนนิ้วก็ได้ สะบัดก้นด้วย โอเค1 2 3
ไม่ได้
อธิบาย
เอาดีๆเอาดีๆ
เนี่ยแล้วก็เอาอันนี้ก็เขียนปกตินี่ละแล้วก็
ยังเป็นวันที่เนาะ
ยกเว้นวันที่ แล้วอันนี้ก็อันนี้ผู้รับทุนนี่มันต้องเขียนเตี้ย นี่ปล่อยไว้นี้ก่อน ต้องเขียนเตี้ย อันนี้หนังสือค้ำประกัน หนังสือค้ำประกันก็ไปเขียนก็เขียนนะ
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในหอพัก ศรีปรางนะครับหอปวสชายนะครับ ช่างเก้ากำลังซ่อม หัวเกียร์เพื่อตัดหญ้าอยู่นะครับ ไอ้พวกนี้เนยก็มาพากกันแล้วครับ ไอ้โป๊ไอ้สรวิกกฤษดา ส่วนนี้ ป้าหนัง โอ้ ศึกออกมาพร้อมกับการปลดปล่อยนะครับเลขเกมอย่างเดียวครับ โอเคนะครับเดี๋ยวพ่อหนานจะเป็นคนตักหญ้านะครับ พ่อหนานประจำหมู่บ้านนะครับ โอเคนะครับพ่อหนานประจำหมู่บ้านนะครับกำลังตักหญ้าอยู่ครับ
ก็อันนี้ก็เป็นแปลงเพาะ 10 ถึง 15 ค่ะ เหมือนยึดอย่างเงี้ยค่ะมันก็ฝึกกันอยู่ ก็ต้องลงมือปฏิบัติ ส่วนก็มีทั่วไปก็มีดูแลตัดหญ้า แล้วก็ดูแลรักษาสังเกตการณ์อะไรเงี้ยค่ะ ทั้งหมด ด้านหน้านี่ก็มีร้านค้าใกล้ๆอาหารผูกกันผูกกับผูกปิโตได้อะไรเงี้ยค่ะ ใช่ มีเบี้ยเลี้ยงให้ ใช่ค่ะ ตั้งไว้ว่า100 ถึง 150ค่ะ แล้วทางเราต้องทำหนังสือไปด้วยป่ะคะ
ก็ไม่ครับก็คือ
I can't seem to look away. I'm hanging on to what you say. I wanna know you.